อ๋อ ได้ขึ้นธรรมาสน์งามเลยก็ตื่นเต้นนะวะ ธรรมาสน์หลวงพ่อคืองามแท้ ธรรมศาสตร์ตกแต่ง คนก็มาตกแต่งอีกเนาะ <laughs> ธรรมศาสตร์จะงามได้ ก็อยู่กันโดยการตกแต่งนั่นแหละ เสาศาลาก็งาม ว่า ในสาย ครูบาอาจารย์เฮามีเสาศาลาหลวงพ่อ ภาวนาสารคนเฮาได้ละงามกว่าหมู่เนาะ สีไม้แดงสีไม้ยุ่ง สีไม้หยังเนาะไม้สักบ่ เบิ่งที่หลังคาไอ้ ดาดฟ้าหลวงพ่อไม้สักอย่างงามเลย จ่ายไปหลายล้านนะ โคมไฟก็งาม แม่ออกก็งามเหมือนกันงามศีลงามธรรม <laughs> แต่โคมไฟนี่ก็จะหลายแสนอยู่เนาะเรื่องโคมไฟนี่ โอ้ดีใจหลายเดี๋ยวมาชื่นชมบารมี หลวงพ่อครูบาอาจารย์ <coughs> ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมแด่องค์พระธรรม ซึ่งเป็นธรรมะธรรมชาติที่พระพุทธองค์ได้ทรงค้นพบ ขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์อริยสงฆ์ และสมมุติสงฆ์ ผู้ได้สดับธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและนำมาประพฤติปฏิบัติตาม จนได้ชื่อว่าสาวกสังโฆ ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรงปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมปฏิบัติพอสมควร แก่ธรรมที่ได้เรียนรู้และได้มีดวงตาเห็นธรรม เรียกว่าเป็นผู้ยืนยันในการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ชื่อว่าพระอริยสงฆ์ ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์ทุกรูปทุกองค์ทุกท่านขอเจริญพรเจริญธรรม เจริญในบุญกุศลคุณงามความดีจงบังเกิดมี ในดวงจิตดวงใจของญาติโยมทุกหลายทุกตั้งหลายทุกท่านทุกคนเอาวางมือลงได้ตามสบาย <coughs> มาเกือบคู่ปีคู่ปีนะ บ่มายามหนึ่งกับมายามหนึ่งบ่มากฐินกับมาวันเกิด กับหลวงพ่อมันอยู่บ่ไกล จากนี้ไปสระแก้ว หลวงพ่อก็ไปหาพยายามดู ไปสระแก้วมันอยู่กึ่งกลางพอดีนะว่ามันกึ่งกลางนครไปตั้งสระแก้วนะ อาตมาก็เลย ได้ไปจำพรรษาอยู่บ้านเจ้าของอยู่สวนกล้วยกัตถลิวัน กัตถลิก็แปลว่า กล้วย กัตถลิแปลว่ากล้วย หลวงพ่อเจ้าคุณมหามอน พระมงคลกิติธดาเพิ่นตั้งชื่อไว้ วันก็คือป่าวัดป่ากล้วย <laughs> วันก็คือมาจากคำว่าวนะนะวนอุทยานนะ วนะแปลว่าป่า กัตถลิวันก็คือป่ากล้วยวัดป่ากล้วยหลวงพ่อบุญเสริม หลวงพ่อบุญเสริมล่วงไปแล้วครับโอ้ย จะเป็นคนได้ไปฟ้องหลวงพ่อเจ้าคุณ อาจารย์นุสินเพิ่นเป็นคนบ้านสวนกล้วยเด้ว่าซั่นบ่ให้อาจารย์นุสินมาดูแลซอยหลวงพ่อเมื่อยแล้วเฒ่าแล้วพุ่นนะ ก็เลยสั่งไปหาไปคุยนำ ก็เลยเอ้าเบิ่งก็เบิ่ง ก็เลยได้แล่นขึ้นแล่นลงสระแก้วกับบ้านสวนกล้วยศรีสะเกษ ก็มาอยู่แถวๆหมวกเหล็กแน่ ตามเหตุตามปัจจัยเนาะ เหตุจังได๋มันได้ทำหน้าที่ มันได้บวชมาแนวนี้มาทำหน้าที่เชิดชู พุทธศาสนา เพราะว่าการที่ได้มาทำหน้าที่ตรงบันนี้มัน ก็บวชตามประเพณีสุคนนั่นล่ะ ญาติโยมก็มาตามประเพณีเกิดได้ใหญ่มากกับปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตาทวดเฮาก็พาเคารพนับถือเขาวัดฟังธรรมจำศีลมา ทำบุญมาตลอด เฮาก็ เกิดมาก็บ่ฮู้อีโหน่อีเหน่ดอกเห็นว่าไปวัดก็ไปวัดนำเพิ่นเห็นว่าฟังธรรมก็ฟังไปนำเพิ่นก็ฟังไปซั่นล่ะ ฟังไปตามแต่ว่าตามประเพณีหรือตามขนบธรรมเนียมประเพณีอารยธรรมของชาวพุทธนั่นล่ะ ก็ถือว่าเป็นการดีเป็นความดีอยู่หรอกที่ปู่ย่าตาทวดเฮาได้สืบทอดมา ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่งาม ถือว่าอารยธรรมของชาวพุทธหรือชาวไทยเฮานั้น ถือว่าเป็นอารยธรรมที่ ประเสริฐเลิศล้ำ โดยเฉพาะมันก็เป็นพื้นฐานมาจากอินเดียแต่ว่าเป็นวัฒนธรรมที่เก่าแก่ ของอินเดียหรือว่าเป็นศาสนาหรือวัฒนธรรมที่เก่าแก่ของอินเดีย ศาสนาหนึ่ง เหมือนกัน โดยเฉพาะ กษัตริย์ของกรีกอเล็กซานเดอร์ของกรีกก็มีนะของอังกฤษก็มี แต่นี่เป็นอเล็กซานเดอร์ของกรีก โดยเฉพาะชนชาวกรีกประเทศกรีกเขาจะเจริญรุ่งเรืองมากมาเป็นพันๆปี ในการรบ การต่อสู้การผลิตอาวุธ การรบก็เก่งการผลิตอาวุธก็เก่ง มีประสบการณ์สูง ในการพัฒนาวิถีชีวิตของเขาเรียกว่ามีอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดของโลกก็ว่าได้ แกก็มีความสำคัญตน ว่าชนชาวกรีกหรือชนเผ่าของตนมีอารยธรรมที่สูงส่งประเสริฐสุด แต่ก็ได้ล่าเมืองขึ้นก็ตีมาเรื่อยๆเข้ามายุโรปเข้ามาเอเชีย มาถึงอินเดีย ก็แกก็มาเห็นวัฒนธรรมของชาวพุทธ แกก็มีความทะนงตนว่าวัฒนธรรมของตัวเองนั้นเก่าแก่และ ศักดิ์สิทธิ์และถูกต้องแม่นยำเป็นธรรมที่สุดของโลกนะ เมื่อเห็นวัฒนธรรมของชาวฮินดูของชาวพุทธแกก็ทึ่งเหมือนกัน แกก็เลิกทะนงตนว่าโอ้เป็นวัฒนธรรมที่ถูกต้องดีงามมาก โดยเฉพาะวัฒนธรรมของชาวฮินดูซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็เป็นชาวฮินดูมาก่อน เรียกว่าเป็นพื้นฐานของชาวพุทธนั่นแหละ ชาวฮินดูก็ถือว่าเป็นอารยธรรมที่เก่าแก่สูงส่งมาเป็นหมื่นๆปี เป็นหมื่นๆปี ก็ การถือศีลกินเจมามีมาเป็นหมื่นๆปีแม้แต่ตระกูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ถือศีลกินเจมาเหมือนกัน นะว่า ก็พูดถึงว่าธรรมชาติของคนหรือธรรมชาติของมนุษย์ มันก็เป็นสัตว์กินพืชนั่นแหละ คือไม่มีเขี้ยวเหมือนเสือเหมือนสุนัขเหมือนแมวที่เป็นสัตว์กินเนื้อ ฟันของมนุษย์ก็เหมือนพวก วัวควายที่เขากินหญ้ากิน ผักกินพืชใช่ไหม ฟันก็จะไม่มีเขี้ยวสำหรับกัดฉีกเนื้อ เป็นพันธุ์เป็นสัตว์เป็นพันธุ์เป็นสัตว์เผ่าพันธุ์ที่กินพืช อันนี้ก็เป็นการ สำรวจมาของนักวิทยาศาสตร์เหมือนกัน โดยเฉพาะคนที่เกิดมานั้นก็มาจากเผ่าเดียวกันกับพวกลิง พวกลิงหรือพวกสัตว์ชนิดหนึ่งลิงเขา แต่มันถูกพัฒนามาเรื่อยๆก็ด้วยความเป็นอยู่ด้วยอากาศด้วยอาหาร ในนักวิทยาศาสตร์เขาก็สันนิษฐานว่าพวกลิงนี่มันเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันกับพวกมนุษย์ เป็นพวกที่ฉลาด แต่ว่ามันอยู่ทางขั้วโลก ที่หนาวขั้วโลกเหนือที่อยู่ชายทะเล หอยพวกหอยนะ หอยมันจะมีพวกน้ำมันโอเมก้าโอเมก้าทำให้ความเจริญของมันสมองนี่ดีหรือความคิดของทางสมองดี ก็ไปกินหอยกินอะไรเนี่ยรู้จักกินหอยกินอะไรกินพืชแล้วก็ยังไปกินหอยพวกปูพวกปลาพวกหอยที่มีน้ำมัน พวกมีสารโอเมก้าที่ทำให้สมองเจริญเติบโตหรือทำให้สมองมีความแหลมคมสมองมีความคิด ก็ทำให้สัตว์หรือทำให้ลิงนี่กลายพันธุ์ เรียกว่าพัฒนาสูงขึ้นไปอีกเพราะสมองก็โตขึ้น ความคิดในมันสมองเขาก็จะวิเศษมากยิ่งขึ้นนะ ความคิดของลิงนะครับแต่กลายมาเป็นคน นะแม้กลายมาเป็นคนก็มันโดยสมองมันสมองพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็น สิ่งที่สูงสุดในอารยธรรมของความดี เดี๋ยวว่าไม่มีลัทธิใดศาสนาใดในโลกเนี่ยกล้าท้าทายได้ที่จะ ประเสริฐเลิศล้ำไปกว่าศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือ โคตมะของเราเนี่ย ไม่ประเสริฐเลิศล้ำที่ว่าประเสริฐเลิศล้ำก็คือท่านมีโอกาสได้อยู่สั่ง อบรมสั่งสอนพร่ำสอนเวไนยสัตว์อยู่ถึง45ปี45พรรษา แต่ศาสดาองค์อื่น ที่อุบัติขึ้นมาในโลกท่านก็เก่งนะไม่ใช่ว่าท่านไม่เก่งแต่ว่าท่านมีเวลาน้อยที่อบรมสั่งสอนเวไนยสัตว์ มีเวลาแค่ไม่กี่ปีท่านก็ถูก จับฆ่าถูกจับประหารชีวิตไปบ้าง เหมือนยกตัวอย่างพระเยซูอะไรอย่างเงี้ย ถูกจับประหารชีวิตเพราะอะไรเพราะมันไปทวนกระแสของโลก ทวนกระแสคำสอนดั้งเดิมเหมือนเช่นว่าโลกแบนเนี่ย นักวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าโลกกลมที่ค้นพบมาใหม่นักวิทยาศาสตร์นั้นก็ถูกจับไปประหารชีวิต คิดดูดิ มันร้ายกาจขนาดไหนโดยธรรมวัฒนธรรมดั้งเดิมความเชื่อดั้งเดิมนี่ถ้าใครมาคิดค้น มีความรู้ใหม่ๆขึ้นมามันก็จะไปค้านกันหลักความเชื่อดั้งเดิมเราจะหาว่า ปลุกระดมปลุกอะไรขึ้นมาหาว่าเปลี่ยนความเชื่อของคนของมนุษย์ขึ้นมาหาว่าเป็นศัตรูของ เจ้าฟ้ามหากษัตริย์หรือเจ้าลัทธิก็จะถูกจับประหารไป มันก็เป็นธรรมดาของมนุษย์โลกของสัตว์โลก ที่มีความเชื่อดั้งเดิมหรือมีความยิ่งใหญ่ดั้งเดิมไม่อยากคนอื่นมายิ่งใหญ่กว่า แต่ก็ไม่สามารถที่จะสกัดกั้นเอาไว้ได้ด้วยความ มันสมองของมนุษย์ที่ถูกพัฒนามาถึงจุดสูงสุด ก็จะมีการค้นพบ โดยเฉพาะดวงอาทิตย์ดวงจันทร์สุริยะจักรวาลจันทร สุริยะจักรวาลจันทรคราสหรือเกี่ยวกับดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เนี่ยถึงว่าได้มีการบัญญัติว่า โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ เป็นเวลา1ปีดวงอาทิตย์หมุนรอบโลกเป็นเวลา1วันแต่ละดาวแต่ละดวงแต่ละดวงก็มีการค้นพบกันขึ้นมาด้วยนักวิทยาศาสตร์ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยที่ผลิตขึ้นมา นี่ที่ความเจริญของเขาเรียกว่าพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มาเห็นชาวพุทธของอินเดียชาวฮินดูของอินเดียนั้นถึงในวัฒนธรรมความถูกต้องดีงาม โดยเฉพาะการถือศีลกินเจการ ทำสมาธิการเจริญสมาธิโดยเฉพาะเลขศูนย์นี่ ถูกค้นพบที่อินเดียนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9นี่ พวกกรีกเขาก็ใช้กันมาก่อน สอนกันมาก่อนด้วยซ้ำไป แต่พวกฤาษีสีไพรพวกดาบสบำเพ็ญพวกทำจิตให้ว่างนี่ทำจิตให้ศูนย์เลย ศูนย์มันไม่มีค่า ถ้ามันอยู่ตัวเดียวโดดๆไม่มีค่า ความว่างนี่ไม่มีค่าถ้าอยู่ตัวเดียวโดดๆนะ ถ้าเอา9มาใส่มันก็เป็น90 แต่ถ้าเอา9มาใส่อลึกศูนย์ตามไปด้วย2ตัว3ตัวมันก็เป็น9 0 9 9 9 9 9 ล้าน หรือ900 ล้าน 9,000 ล้านนะมันจะมีค่าสูงมาก ก็เกิดจากพวกฤาษีสิไปพวกนักบวชแห่งอินเดีย พวกฤาษีดัดตนพวกเพ่งกสิณไฟกสิณน้ำพวกนี้พวกฝึกจิตนี่ มันก็เป็นศาสดาเจ้าลัทธิมาก่อนโดยเฉพาะอินเดียมีนักบวชมากแม้ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ ใครเคยไปอินเดียวัดฮินดูวัดพวก อาชีเปลือยนะก็ยังมีแต่มาไปอินเดียก็ยังไปเจอกัน ได้ไปนั่งคุยกับเขาโดยเฉพาะที่ เมืองพาราณสีนะที่แสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะ ก็วัดของฮินดูวัดของพวก นี่ชัยนะพวกสีเปลือยเขาก็ยังอยู่ แล้วเขาเข้าไปพูดเข้าไปคุยกับใครได้นะญาติโยมไปก็คงจะเห็นเนาะใกล้ๆสถูป เมืองพาราณสีนี่ พอพูดถึงวัฒนธรรมเก่าแก่ของอินเดียก็เลิกถึงมาประวัติศาสตร์ของพุทธศาสนานะ ที่เราศึกษามาประวัติศาสตร์ใครหนังสือพุทธประวัติบ้าง มีเมืองเดียวที่ไม่เคยรกร้างเลยคือเมืองพาราณสี แม้จะเป็นเมืองกับบิลพัทเมืองอะไรก็แล้วแต่ที่เรามีในพุทธประวัตินี่ รกร้างทั้งหมดนะ แต่เมืองพาราณสีนี่ 4,000 กว่าปีไม่เคยรกร้าง คิดดู อารยธรรมนึกถึงหลวงพ่อสมภารท่านพูด <laughs> เรื่องขี้ทูดขดถังไง มันก็มีทุกอย่างคือ สวยที่สุดก็อยู่ที่อินเดีย ขี้เหร่ที่สุดก็อยู่ที่อินเดีย สวยที่สุดนางงามจักรวาลมีกี่คนเนี่ยมีตั้ง3คนในประเทศอินเดีย3คน4คน ผิวงามสวยที่สุดก็อยู่ที่อินเดียผิวขี้เหร่ ขี้น่าเกลียดที่สุดก็อยู่ที่อินเดีย คนงามที่สุดแขกขาวก็งาม แขกดำโอ้โห อาตมาไปทำพาสปอร์ต พวกทำพาสปอร์ตเขาถามท่านจะทำพาสปอร์ตไปทำไมไปอินเดีย ไปอินเดียท่านรู้ขั้นพื้นฐานแล้วยังของอินเดียท่านรู้ไหมนะ พื้นฐานของอินเดียว่าเขามีกี่ภาษา ไม่รู้อาตมาว่า ท่านรู้ไหมเขามีกี่เผ่าพันธุ์ไม่รู้ <laughs> อาตมาก็ตอบว่าไม่รู้อย่างเดียว พวกธรรมสมบัติเขาตอบว่าไงเดี๋ยวเขาสอนอาตมาเขาบอกว่า ท่านไปท่านต้องรู้ขั้นพื้นฐานนะรู้ไหมว่าอินเดียนี่เขามีถึง 1,000 เผ่าพันธุ์ 1,000 ภาษา โอ้มันคือหลายเนี่ย 1,000 เผ่าพันธุ์ 1,000 ภาษา แต่ในทะเบียนบ้านก็ประมาณ 1,000 ล้านคน แต่ที่เป็นคนขอทานพวกจันทานพวกที่ไม่มีทะเบียนบ้านพวกที่ไม่มีที่อยู่ที่อาศัยที่อาชีพทำอาชีพรับจ้างทำมา ขอทานก็เยอะเห็นไหมในอินเดียใครไปอินเดียก็เห็นขอทานเยอะ ประมาณ300 ล้านคนวะ โอ้ตมามาขึ้นหลายแต่ตมามา คนจน ที่ว่าจนจริงๆไม่มีที่ทำมาหากินเนี่ยประมาณ300ล้านคนตายแล้วเนี่ยอาตมาว่า ก็แสดงว่าอินเดียนี้มีประชากรถึง 1,300 ล้านคนถ้า 1,300 ล้านคนก็พอๆกับประเทศจีน แต่อีกหน่อยก็คงจะ ตามคนประเทศจีนไหมเนาะเขาขึ้นร่ำรวยคือกัน อันนี้ก็ว่ามันเป็นธรรมะธรรมชาติที่อุบัติขึ้นมาในโลก ด้วยเหตุอันนี้แหละด้วยเหตุที่ว่ามนุษย์โลกได้อุบัติขึ้นมา อุบัติขึ้นมาในโลกก็แย่งกันกินแย่งถิ่นกันอยู่แย่งคู่กันพิทวาทแย่งอำนาจกันครองแย่งแผ่นดินกันอยู่ เห็นไหมที่อเล็กซานเดอร์ตีเข้ามาถึงอินเดียก็เพื่อมาแย่งแผ่นดินเขา ที่อเล็กซานเดอร์ของอังกฤษที่ตีเข้ามาในยุโรปในอินเดียมายึดอินเดียเป็นเมืองขึ้นถึง200ปีมายึด ประเทศไทยมายึดประเทศลาวมายึด พม่า มายึดประเทศจีนเขาคิดอังกฤษเนี่ย ประเทศจีนก็ไม่ได้ยึดหรอกแต่ว่ามาทำจนเขาเสียศูนย์หมดเลย ที่สมัยรัชกาลที่5ใช่ไหม เข้ามายึด ฝั่งไทยแผ่นดินไทยฝั่ง พระตะบองก็เสียไปฝั่งไซบุรี ทางมาเลเซียก็เสียไปฝั่ง ของ อะไร เมืองอย่างทางนครจำปาสักก็เสียไป เพราะในแผ่นดินพระเจ้าจากตากสินนี่จะกว้างใหญ่ไพศาลมากเพราะท่านรบเก่งไง พระเจ้าตากสินท่านรบเก่ง ท่านก็ยึด ได้มากขยาย แผ่นดินประเทศไทยได้กว้างใหญ่ไพศาลมากที่สุดนะ รบเก่งนะ ก็เป็นการแย่งชิงอำนาจกันแต่ละเมืองแต่ละเมืองแต่ก่อนก็เป็นเมืองเล็กเมืองน้อยเจ้าเมืองอุบลเจ้าเมืองเชียงใหม่เจ้าเมืองพิษณุโลกเจ้าเมืองนครจำปาสัก เจ้าเมืองนครเวียงจันทน์ก็เป็นเจ้าเมืองเจ้าเมืองน่านนี่นะอุบล400ปีเชียงใหม่700ปีว่าพระเจ้าที่โด่งดังที่สุดคือพระเจ้าเชษฐาที่เชียงใหม่ พระเจ้าเชษฐาเนี่ยที่สร้างเจดีย์ สีสองลักษณ์เห็นไหมพระเจ้าเชษฐาเนี่ยเป็นคนสร้างไง ประวัติศาสตร์มาอ่านดูก็สลดสังเวช สลดสังเวชความโลภของมนุษย์นะ แย่งยศแย่งอำนาจของมนุษย์มันก็มีทุกยุคทุกสมัย พระเจ้าพระธาตุศรีสองลักษณ์ก็มาสร้างเจดีย์ด้วยกันกับประเทศไทยว่าจะรักกันเหมือนพี่เหมือนน้องอะไร เจ้าเมืองอุบลก็เป็นลูกเขยของ ฝั่งเจ้าเมืองนครเวียงจันทร์แต่เป็นลูกเขยคนที่เก่งมากมาครองเมืองอุบลเนี่ย ก็ไม่ไว้อย่างใจลูกเขยคนนี้ลูกเขยคนนี้ กลัวลูกเขยคนนี้จะไปยึดเวียงจันทร์เนี่ยไปยึด <laughs> พ่อตาไงล่ะ ลูกเขยคนนี้ก็ฉลาดก็วางแผนที่จะฆ่าลูกเขยลูกเขยคนนี้ก็ฉลาดก็มาเข้ากับไทยทีนี้ มาเข้ากับไทย พอมาเข้ากับไทยเสร็จแล้วก็สุดท้ายก็ เมื่อหมดยุคของพระเจ้าเชษฐา มาลูกหลานก็แย่งอำนาจกันก็แตกกันเป็นสามเสียง แตกเป็นสามเสียงก็ไทยก็ได้ท่าเพราะเขาสามัคคีกันไทยก็เท่ากับยึดเอาซะเลยยึดทั้งเชียงใหม่ยึดทั้งเมืองอุบล ใครเคยอ่านอุบล200 ปีบ้าง400 ปีบ้าง ใครเคยอ่านเชียงใหม่700 ปีบ้าง ว่าธรรมนบอกฟังบูหูสัมเราไม่ออกเนาะ <laughs> อาตมาอ่านดูประวัติศาสตร์มันน่าขำ ประวัติศาสตร์ย่าโมก็น่าขำเหมือนกัน ประวัติศาสตร์บางอย่างไม่ตรงกันนะ ระหว่างพม่ากับไทยก็ไม่ตรงกันระหว่างลาวกับไทยก็ไม่ตรงกันแต่บางอย่างก็ตรงกัน อาตมาถึงว่ามองดูในภาพรวมของมนุษย์โลกเนี่ยโอ้โห มิน่าล่ะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงได้อุบัติขึ้นมาในโลกเพราะคนละมันหลง อารมณ์หลงโลก มันหลงคิดว่าตัวเองจะไม่แก่ไม่เฒ่าคิดว่าตัวเองจะไม่ตาย บ้านเมืองเดือดร้อนทุกวันเนี่ยก็เพราะมันแย่งอำนาจกัน แย่งอำนาจกันครองแย่งกันเป็นใหญ่ มันไม่ใช่ประชาธิปไตยถ้าประชาธิปไตยมันก็เป็นอำนาจของประชาชนไม่ได้แย่งกันประชาชนเป็นผู้ตัดสินไม่มีทางที่จะเลาะกันได้ เพราะความโลภของมนุษย์เนี่ยมันเป็นอันตรายอย่างยิ่งโลภในลาภยศสรรเสริญเพราะมียศมันก็มีอำนาจใช่ไหมไม่อำนาจมันก็มีลาภมันก็มีผลประโยชน์เยอะไง จะซื้อตะขายอะไรในบริษัทไหนที่มีอำนาจบริษัทอะไรที่รวยที่หยุดในเมืองไทย CP เขาก็มีอำนาจมากมีอำนาจใหญ่เหนือกว่ารัฐบาลอีก เหนือกว่าพวกชาวไร่ชาวนาเขาก็ขี่หัวชาวไร่ชาวนา กินต่อไปอีกนานอีกหลายร้อย หลายร้อยปีหรอก มันก็เป็นกลุ่มอำนาจเรียกว่าสมมติว่าอำนาจนิยมหรือกลุ่มทุนนิยมหรือกลุ่มทุนนิยมสามัญที่เขาบอกกันแหละ มันก็จะเป็นธรรมดาของมนุษย์โลกมันไม่ได้แปลกอะไร แม้แต่ห้างร้านใหญ่ๆใช่ไหม ทั้งเทสโก้โลตัสคาฟูเซ็นทรัลอะไรเมื่อห้างใหญ่เกิดขึ้นห้างเล็กมันก็ค่อยๆลดลงลดลงเห็นไหมมันก็จะฆ่า ร้านเล็กๆเพราะบริษัทใหญ่ๆมันก็ฆ่าบริษัทเล็กๆสัตว์ใหญ่มันก็กินสัตว์เล็กมันก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์ <laughs> ผู้มีอำนาจมากก็ย่อมว่าเปรียบผู้มีอำนาจน้อย เหมือนพวกชาวไร่ชาวนาตาสีตาสาไม่อำนาจไม่มีก็แล้วแต่เขาจะกำหนดให้มันสำลังของเขาจะกำหนดให้ข้าวก็แล้วแต่เขาจะกำหนดให้เพราะผู้มีอำนาจมากเนี่ยซื้อเท่าไหร่ขายเท่าไหร่เราไม่รู้กับเขาเราบอกไปขายข้าวขายมันแต่ไปให้เขาขายให้เขาตีราคาให้แล้วไม่เคยไปตีราคาเองนะ อันนี้ก็จะมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์โลกมันเป็นอยู่แบบนี้ จะให้ทำยังไง เราก็ต้องยอมรับธรรมชาติว่าอันนี้คือความโลภของมนุษย์เองคือกิเลสของมนุษย์ ความโลภของมนุษย์มันทำให้โลกนี้เดือดร้อนความเห็นแก่ตัวของมนุษย์มันทำให้โลกนี้โลภในญาติ ลาภยศสรรเสริญสุขเรียกว่าโลกกระทำทั้งแปด ก็กลัวเมื่อมีลาภก็กลัวจะเสื่อมลาภเห็นไหมมันก็ต้องปกป้อง เมื่อมียศมีอำนาจก็กลัวจะเสื่อมยศเสื่อมอำนาจมันก็ต้องปกป้อง กลุ่มนี้เคยมีอำนาจมากกลุ่มอื่นจะขึ้นมาไม่ได้ กูไม่ยอม มันก็ต้องเดือดร้อนกันทั้งประเทศทั้งโลกมันก็จะเป็นแบบนี้นะอเมริกาก็ไม่ยอม แม้แต่อยู่ในเมืองไทยกลุ่มอำนาจเก่าก็ไม่ยอมกับอำนาจใหม่ก็ไม่ยอม กู คนเหนือคนอีสานคนโง่เขาก็บอกว่า จะมาเป็นใหญ่ปกครองกูไม่ได้เขาก็ไม่ยอม นี่เรามองดูธรรมชาติได้ไม่ได้โจมตีใครนะมองในภาพรวมธรรมชาติ คือเรามองธรรมชาติให้ออกนะ โอ้มันเป็นแบบนี้เองโลกนี้ถึงเดือดร้อนท่านจะว่าโลกกับธรรมทั้ง8ธรรมที่ครอบงำสัตว์โลก เพราะมีลาภเขาก็กลัวลาภของเขาเสื่อม เพราะอำนาจเศรษฐกิจในประเทศไทยหรืออำนาจอะไรเขาก็ครอบงำไปหมดแล้ว เขาว่าเขาเมื่อเขามียศเขาก็กลัวยศของอำนาจของเขาจะเสื่อมท่านจะว่าลาภยศสรรเสริญสุข เมื่อมีลาภเมื่อมียศก็มีแต่คนยกย่องสรรเสริญคนที่มีเงินมากๆเดินไปที่ไหนก็มีแต่คนยกย่องสรรเสริญนั่งรถคันนั้นงาม5 ล้าน 10 ล้านไปขนาดมีแต่คนยกมือไหว้อาตมาเห็นหลวงพ่อเสริมทำไมทั้งอาตมาไปอยู่สวนกล้วยเห็นหลวงพ่อเสริม รถคันนั้นท่านซื้อมา4 ล้าน 8รถเบนซ์นะท่านก็ไปแต่งอีกหมด5 ล้าน 2แต่เวลาท่านนั่งรถไปเทศที่ไหนไปแสดงธรรมที่ไหนนะพวกเศรษฐีพวกครูบาอาจารย์ในมหาลัยต่างๆมีแต่คนยกมือไหว้ นั่งรถคันละ 4-5 แสนไปเขาไม่ค่อยยกมือไหว้นะเขาไม่อัศจรรย์แต่นั่งรถคันละ5 ล้าน 10 ล้านไปมีแต่คนยกมือไหว้ตั้งรถคันใหญ่สวยๆแต่งตัวที่สวยแต่งตัวดีๆโก้ๆแขนทองเส้นใหญ่ๆไปเดินไปที่ไหนมีแต่คนยกมือไหว้ แต่พวกเราไปที่ไหนก็นั่งรถคันเก่าๆแต่งตัวมอสอใครจะไปยกมือไหว้แล้ว แต่เราก็ต้องยอมรับว่าโลกมันเป็นแบบนี้ แต่ว่ามีลาภเสื่อมลาภมียศก็เสื่อมยศ มีนินทาก็ต้องมีสรรเสริญมีสุขก็ต้องมีทุกข์อันนี้คือสัจธรรมของโลก แต่เรามองได้ว่าความสุขของโลกก็คือเขาสุขด้วยวัตถุ สุขด้วยความกำหนัดยินดีในสิ่งที่ เขาได้เขามีเขาอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นแต่พระองค์บอกว่าอันนั้นมันเป็นตัณหาอันนั้นมันเป็นกิเลสอันนั้นเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ต่างหาก กิเลสมันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ต่างหาก กามตัณหาภวตัณหาความยึดติด ยึดติดในวัตถุยึดติดในกามยึดติดใน รถในลานในบ้านในช่องในข้าวในของในแผ่นดิน เดี๋ยวว่าในลูกในหลานก็ถือว่าเป็นกามทั้งหมดกามแปลว่ายึดติด แต่พระองค์บอกว่าอันนั้นมันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์แม้แต่ยึดติดในร่างกายตัวตนของเราก็ยังเป็นเหตุให้เกิดทุกข์อีก ในร่างกายตัวตนเราก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์นะ มันจะเป็นธรรมชาติแบบนี้ ทำไมต้องเป็นอะไรไปเกิดทุกข์ก็เกิดมาแล้วเราก็ไม่อยากแก่ เกิดมาแล้วเราก็ไม่อยากเจ็บเกิดมาแล้วเราก็ไม่อยากตายเกิดมาแล้วเราก็ไม่อยากจากพัดพรากจากลูกจากหลานจากบ้านจากช่องจากทรัพย์สมบัติ เราก็ทุกข์เนี่ยเจ็บป่วยนิดหน่อยก็ร้องไห้กลัวจะตาย ก็เพราะเหตุอันนี้เราจึงได้มาศึกษาธรรมะ มาพิจารณาธรรมะมารักษาศีล รักษาศีลข้อที่8แล้วไม่ได้หาความสุขด้วยการนอนอยู่บ้านแล้วก็หาความสุขด้วยการนอนแต่เรามาฟังธรรมที่นี่เรามาสร้างบารมีสร้างขันติบารมีสร้างปัญญาบารมีสร้างสุตตมยปัญญาเพื่อได้ยินเพื่อได้ฟังเพื่อได้ เข้าใจในข้ออรรถข้อธรรมในธรรมชาติ ของครูบาอาจารย์ที่มาพร่ำสอนเพื่อเราจะมาคบนักปราชญ์บัณฑิตในพุทธศาสนานักปราชญ์บัณฑิตพระสัมมาสัมพุทธเจ้านักปราชญ์บัณฑิตครูบาอาจารย์ เพราะการได้ยินได้ฟังมันก็เป็นระยะส่วนหนึ่งเพราะการได้ยินได้ฟังแล้วเราก็ได้ยินได้ฟังในสิ่งที่เราไม่เคยฟังสิ่งที่เคยฟังแล้วแต่มันยังเข้าใจไม่แจ่มแจ้งไม่แจ่มชัดเราก็จะได้เข้าใจแจ่มแจ้งแจ่มชัดขึ้น แล้วก็จะ บรรเทาความสงสัยเสียได้ เราก็จะมองเห็นธรรมชาติชีวิตเราก็ส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจเรามันก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ อันไหนเป็น เหตุให้เกิดทุกข์เราก็จะได้มองเห็นอันไหนเป็นเหตุให้เกิดสุขเราก็จะได้มองเห็นอันไหนเป็นเหตุให้เกิดความแก่ความเจ็บความตายเราก็จะได้มองเห็นเพื่อมาศึกษาตัวนี้คิดอันแบบไหนที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยของความทุกข์คิดแบบไหนเป็นเหตุเป็นปัจจัยของความสุข ทำแบบไหนเป็นเหตุเป็นปัจจัยของความทุกข์ทำแบบไหนเป็นเหตุปัจจัยของความสุขทำคิดพูดแบบไหนเป็นเหตุเป็นปัจจัยของความทุกข์พูดแบบไหนเป็นเหตุเป็นปัจจัยของความสุขพูดให้ทุกข์ก็ได้พูดให้เขาตีหัวเราก็ได้พูดให้เขาฆ่าเราก็ได้พูดให้เขายิงปากเราก็ได้ คำพูดคำเดียวพูดคำเดียวแค่นั้น คมกว่าใบมีดโกน มีดโกนกรีด 20-30 เข็มเดือน2 เดือนมันก็หายแล้วแต่คำพูด10 ปีก็ยังไม่ลืม คำพูดมันแหลมคมมากและมันเจ็บปวดมาก พูดให้เขาอักเลือดตายเหมือนหนังสามก๊กก็ยังได้ เห็นไหม พี่น้องกันพูดให้กันให้ฆ่ากันก็ยังได้ ยุแยงตะแกรงด้วยพระทะเลาะกันก็ยังได้เห็นไหมเหมือนทุกวัน ทางโลกครับ ยุแยงตะแกรงด้วยพระทะเลาะกันก็ได้ให้พ่อแม่ทะเลาะกันก็ได้ให้ลูกหลานทะเลาะกันก็ได้ให้นักการเมืองทะเลาะกันก็ได้ คำพูดเลย มันร้ายกาจมาก และความคิดตรงนี้สำคัญ แต่ถ้าเราไม่ได้ศึกษาไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้ปฏิบัติธรรมไม่ได้เข้าใจธรรมชาติเราก็จะไม่เข้าใจความคิดของตัวเอง ถ้าเราไม่เข้าใจความคิดของตัวเองเราก็จะคิดไปตามธรรมชาติคิดไปตามสัญชาตญาณคิดไปตามยถากรรมคิดแบบไหนเป็นสุขคิดแบบไหนเป็นทุกข์คิดแบบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้หรือเปล่า คิดแบบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกท่านจะมีสติพระเข้าไปกำกับมีสมาธิเข้าไปกำกับ แล้วมีตัวสติตัวสมาธินี่แหละมันจะทำให้เกิด ความรู้แจ้งตามความเป็นจริงเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ไม่ได้คิดเอาไม่ได้คาดคะเนเอาแต่การสังเกตดูธรรมชาติ เรียกว่าสัมมาทิฏฐิเห็นว่าอันนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยอันนี้คือความทุกข์อันนี้คือผลของความทุกข์ อันนี้คือเหตุเป็นปัจจัยของความทุกข์อันนี้คือสิ่งที่เรา ปฏิบัติที่จะไม่ให้ความทุกข์เกิด เหมือนเรามารักษาศีลห้าเรามางดเว้นจากบาป5ประการ เห็นไหม การงดเว้นจากบาป5ประการมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะไม่ให้เกิดความทุกข์มันเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะปิดประตูคุกตารางปิดประตูนรกให้แก่ตัวเอง เมื่อเรางดเว้นจากบาป5ประการแล้วมันก็เป็นการเปิดประตูสวรรค์ให้แก่ตัวเองเปิดความสุข กายสุขใจ ให้เกิดสุคติ โลกสวรรค์ให้แก่ใจของตัวเองจิตวิญญาณของตัวเอง มันจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยของมันอยู่ แต่เรา ที่ไม่ทำอย่างเคร่งครัดนี่ไม่มีความตั้งใจเพราะเรายังหลงอยู่เรายังไม่มั่นใจในการกระทำยังไม่มีมั่นใจในการประพฤติปฏิบัติเราก็ปฏิบัติลุ่มลุ่มดอนดอนลุ่มลุกคุกคานดีบ้างชั่วบ้างคิดดีบ้างคิดชั่วบ้างคิดสุขบ้างคิดทุกข์บ้าง บางทีก็พูดดีบางทีก็พูดร้ายบางทีก็คิดดีบางทีก็คิดร้าย เพราะเรายังไม่มั่นใจท่านจึงให้มีสติ จึงมีสัมมาสติโดยเฉพาะศีลข้อที่5นี่เพื่อรักษาสติ เพื่อรักษาหมดเวลาแล้วเพื่อรักษาสติสัมปชัญญะเอาก็ฝากเอาไว้ก่อนเอาแค่นี้ก่อน ได้มาแสดงออกว่าถึงความ เคารพนับถือหลวงพ่อเราบุรพาจารย์เรา นะก็ขอญาติโยมจงมี สติมีปัญญา ที่ประกอบด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะพละปริภาณ ธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลด้วยลาภยศสรรเสริญสุข มีความเจริญงอกงามทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยลาภยศสรรเสริญสุขมีสติปัญญารู้แจ้งเห็นจริง ในธรรม ธรรมชาติในคำสอนจนถึงที่สุด แห่ง ชีวิตเราคือความสุขอันแท้จริงความสันติสุขอันแท้จริงความพ้นทุกข์อันแท้จริงด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ